สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมมิสเตอร์นนท์นะครับวันนี้มากินคนเดียวอีกแล้วทุกคน ว้าเหวมากเลย <laughs> นั่งกินคนเดียวอีกแล้วทุกคนนี่ วันนี้ผมมากินสับปะรดห้วยมุ่นนะทุกคนนี่ สีแบบน่ากินมากเลย มากินคนเดียวอีกแล้ววันนี้แล้วโอ้โหเป็นถาดเลยด้วย มาครับคุณผู้ชม สับปะรดกับผม วันนี้กินง่ายๆเลยไม่อยากจะกินอะไรที่มันเผ็ดๆครับวันนี้เลยอยากกินสับปะรด นี่ สีแบบว่าน่ากินมาก มาครับทุกคน หวาน หวานมากเลยอ่ะ ดูครับ มาครับมากินด้วยกันสับปะรด โหไม่เปรี้ยวเลยอ่ะหวานเลย แล้วผมเป็นคนที่ชอบสับปะรดด้วยมันหวาน ชวนเบสมาถ่ายด้วยเบสบอกทำงานทุกคน มาทุกคน โรงเรียนผมเดือนเปิดเลยแล้วทีนี้ อยู่บ้านยาวๆทุกคนเป็นเดือนเลย ผมก็จะทำคลิปลงเนี้ยทุกวันเลย เพราะว่าช่วงนี้ผมแบบ อยากจะลงคลิปทุกวันนะทุกคนอยากจะลองดู นี่ตอนนี้ก็ลงได้อาทิตย์หนึ่งแล้วทุกคนแบบติดต่อกัน7 วันเลยนะ มันหวานมาก ดูในกล้องมันอาจจะสีขาวนะครับเพราะว่าแดดมันส่องมาตรงนี้ทุกคน เยอะมากเลย หางกระฉูดเลย เป็นห้วยมุ่นครับอันนี้ ที่ได้ยินว่าเสียงรถดังก็ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่า บ้านผมมันอยู่ใกล้ถนน แต่ว่าไม่ใช่ถนนใหญ่ครับเป็นถนนแบบ ถนนหมู่บ้านทุกคนแต่ว่ามันอยู่ใกล้ถนนเลยบ้านผมอะ นี่ ก็เลยอาจจะเสียงดังหน่อยครับ อันนี้โคตรหวาน <laughs> หวานมากทุกคน ขอใช้คำนี้เลยโคตรหวาน <laughs> หวานจริงๆครับสับปะรดห้วยมุ่น ฝนจะตกแหล่ไม่ตกแหล่คุณผู้ชม มืดมา เมื่อกี้ก็แดดแป๊บนึงมืดอีกแล้วตอนนี้ หวานสุดยอด กินมารู้สึกเริ่มเลี่ยน น้ำมันเยอะมากเลย กินไม่หมดแน่เลยมันเยอะมาก ยกให้ค้าง มันหวานมากทุกคน รู้สึกว่าปีนี้เห็ดจะไม่ออกนะเพราะว่า ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน เนี่ยหลังบ้านผมเนี่ยออกไม่เยอะเลยออกแป๊บเดียวทุกคน เห็ดท็อปไม่ออกเลย เห็ดท็อปอะ ไม่ออกเลยคุณผู้ชมแต่ที่อื่นไม่รู้ว่าออกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าบ้านผมนี่ไม่ออกเลย เพราะปกติเข้าหน้านี้มันจะออกเยอะมากทุกคน นี่เปรี้ยวอ่ะ ไก่เยอะมากในบ้านผมอ่ะ เดี๋ยวสักวันผมจะทำคลิปปิ้งไก่ทุกคน เวลาผมถ่ายคลิปเนี่ยมันชอบมาอยู่ข้างๆเนี่ยเสียงดัง หวาน เมื่อกี้ไปถ่ายบ้านพี่เกมมาทุกคน ไปกินปูม้า สุดยอดอร่อยมาก อันนี้เปรี้ยว ส้มตำของพี่เกมนี่คือที่สุดของที่สุดอ่ะพี่เกมแบบทำส้มตำอร่อยมากผมยอมรับเลย ขออีกหนึ่งชิ้นคุณผู้ชมตอนนี้ อิ่มมาก <laughs> แต่เหลือนี่ก็เก็บมาให้ตากับยายทุกคนเพราะว่า มันยังกินได้อยู่นะเพราะว่ามันเยอะ <laughs> ผมกินไม่หมดอยู่แล้ว โอ้โหสุดยอด มันหวานแบบ หวานมากอ่ะ ผมอยากกินตำกระท้อนไม่ได้กินสักที เดี๋ยวว่าจะไปขึ้นอยู่ก็ไม่ว่างอีกทุกคน ช่วงนี้เพราะว่าแบบผมลงคลิปทุกวันไงมันเลยไม่ค่อยมีเวลาครับ อร่อยมากสับปะรดวันนี้แบบอย่างหวานอ่ะ ใส่น้ำตาลไหมหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ บ๊ายบาย